Hello everyone. สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน Welcome back to our class English Grade two with Kru Bell นะคะ วันนี้พบกับคลิปวิดีโอการสอนภาษาอังกฤษกับครูเบลอีกเช่นเคย Today we will learn about Unit four Rooms. เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ vocabulary หรือคำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งของที่อยู่ในห้องนั้น ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ตามครูเบลมาเลยค่ะ Let's go! มาค่ะเด็กๆ เรามาดูคำศัพท์ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ Everyone, take your purple book and open your book on page forty-eight. ให้เด็กๆทุกคนนะคะ หยิบหนังสือภาษาอังกฤษขึ้นมา แล้วเปิดไปที่หน้า สี่สิบแปด ค่ะ เรามาดูคำศัพท์ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ Let's take a look at vocabulary. Let's go. ค่ะ เด็กๆ เรามาฝึกออกเสียงคำศัพท์ในวันนี้กันนะคะ Everyone, look, listen and repeat. ออกเสียงตามครูเบลไปด้วยนะคะ Wardrobe, wardrobe, W A R D R O B E, wardrobe ตู้เสื้อผ้าค่ะ Phone, phone, P H O N E, phone, phone โทรศัพท์ค่ะ Next. T V T V คำนี้นะคะ ย่อมาจากคำว่า television ค่ะ เด็กๆออกเสียงว่า ที วี แปลว่าโทรทัศน์ค่ะ Next คำต่อไปค่ะ Bookcase bookcase B O O K C A S E bookcase bookcase แปลว่าชั้นวางหนังสือค่ะ Next คำต่อไปค่ะอ่า Mirror mirror M I R R O R mirror mirror แปลว่ากระจกค่ะ Next. Wow, so cute. <laughs> Cupboard cupboard C U P B O A R D cupboard แปลว่า ตู้ค่ะ Lamp lamp L A M P lamp lamp แปลว่า โคมไฟค่ะ Table table T A B L E table แปลว่า โต๊ะค่ะ Clock clock C L O C K clock แปลว่า นาฬิกาค่ะ <laughs> And the last one sofa sofa S O F A sofa แปลว่าเก้าอี้นวมค่ะ หรือเก้าอี้โซฟานั่นเองค่ะ มาค่ะ เรามาทบทวนคำศัพท์เมื่อสักครู่ที่ได้เรียนไปกันนะคะ Everyone repeat after me ให้เด็กๆ ออกเสียงตามครูเบลนะคะ Wardrobe wardrobe Phone, phone. T V, T V. Bookcase, bookcase. Mirror, mirror. Cupboard, cupboard. Lamp, lamp. Table, table. Clock, clock. And the last one is sofa, sofa. ครูมีกิจกรรมให้เด็กๆ ฝึกต่อนะคะ มาค่ะ เรามาฝึกกันนะคะเด็กๆ Everyone take your activity book and open your book on page thirty-eight. ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมา แล้วเปิดไปที่หน้า สามสิบแปด ค่ะ Everyone look at activity one. The direction is look, read and circle the word. ให้นักเรียนดู อ่าน และวงกลมที่คำศัพท์ค่ะ Example number one, wardrobe or bookcase. นักเรียนดูภาพนะคะที่ข้อหนึ่ง ค่ะ คำตอบคือ bookcase มีทั้งหมด หก ข้อนะคะ เดี๋ยวครูเบลจะให้เวลาเด็กๆในการทำค่ะ เด็กๆลองดูนะคะ เริ่มทำได้เลยค่ะ Have you finished? เสร็จหรือยังคะเด็กๆ มาค่ะ ไปดูเฉลยกับครูเบลกันนะคะ Number two, lamp or mirror. Number two is lamp. ต่อไปค่ะ Next, number three, T V or phone. เยี่ยมมากเลยค่ะ Phone. Very good. เก่งมากเลยค่ะ Next, number four, sofa or cupboard. Number four is sofa. Next, number five, clock or T V. เยี่ยมมากเลยค่ะ T V. And the last one, number six, bookcase or table. Number six is table. เก่งมากเลยค่ะ ไหนใครทำถูกหมดเลยบ้าง เยี่ยมมากเลยค่ะ ไปค่ะ ครูเบลยังมีให้เด็กๆฝึกต่อกันอีกนะคะ ค่ะ เด็กๆทุกคนคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ Everyone read and match. ให้เด็กๆนะคะ อ่านและจับคู่ค่ะ Number one, sofa. Number two, wardrobe. Number three, mirror. Number four, cupboard. And number five, bookcase. และครูเบลก็มีช้อยมาให้เลือกนะคะ A B C D and E เด็กๆลองดูนะคะ ดูที่รูปภาพและลองจับคู่เลยค่ะ Okay, have you finished? Yeah, very easy. มันง่ายมากๆเลยนะคะ ไปค่ะ เราไปเฉลยพร้อมๆกันนะคะ Number one, sofa is B. Very good. ครูเบลว่ามีคนตอบถูกเพราะว่าง่ายมากๆเลยนะคะ Next, number two, wardrobe is D. Very good. Number three, mirror is C.
ว้าว ไหนใครยังไม่ผิดเลยบ้าง เยี่ยมมาก ๆ เลยค่ะ Next, number four, cupboard is E. And the last one, bookcase is A. Very good. ยังค่ะครูเบลยังมีให้ทุกคนฝึกกันต่ออีกค่ะ ไปเลยค่ะ Let's go.
และการฝึกขั้นสุดท้ายของครูเบลนะคะ คือเป็นการบ้านนั่นเองค่ะ The homework is write and read ให้เด็กๆนะคะ เขียนคำศัพท์ และฝึกอ่านด้วยนะคะ มีทั้งหมด สิบ คำค่ะวันนี้ มาค่ะ มาออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ Everyone say together. Wardrobe, phone, T V, bookcase, mirror, cupboard, lamp, table, clock, sofa ค่ะ เด็กๆจดแล้วอย่าลืมฝึกท่องกันด้วยนะคะ
Everyone, thank you for watching. สำหรับวันนี้ครูเบลก็จะต้องขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่กับ English Grade two with ครูเบล ฝากเด็กๆกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ See you. Goodbye ค่ะ